นี่ครับ วันนี้ เรามา
วันนี้เรามาที่ Taree
เนี่ยมาเปิดบัญชีนี่ He's my head chef
Say hi
<laughs>
อากาศดี
ได้
แต่คนเขาก็ไม่ใส่แบบไม่ใส่เสื้อกันหนาวกันเยอะนะ เพราะมันไม่ได้หนาวมาก
ไม่ได้หนาวมาก
แล้วเขาก็ไม่ใส่แมส
เออ เดี๋ยวเรามาซื้อเคบับนี่
ใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็น chicken kebab นะ
เนี่ยซื้อเคบับเดี๋ยวมานั่งกินริมแม่น้ำ ยิ้มทำไมอ่ะ
นี่คือสวรรค์ของเรานะคะ
แทมแทม พาเข้าไปดูซิมีอะไรบ้างเนี่ย นี่นะครับ อันนี้เป็นที่ขายแอลกอฮอล์บนลิขิต
ถ่ายได้ใช่ไหม นี่ อันนี้คือ one of my favorite เลยนะเนี่ย นี่ อันนี้คือของชอบเลยนะ นี่คือของชอบ Jack Daniel Jim Beam เบียร์ต่างๆ นี่ก็ชอบ นี่ก็ชอบ นี่ อันนี้มันเป็นแบบ drive thru นะคะ คือแบบเราสามารถขับรถเข้ามาแล้วก็มาจอด แล้วก็ลงมาซื้อได้ แล้วก็ขับรถออกไปเลย อากาศดีมาก ไม่ค่อยมีคนเอเชียเลยรู้สึกเขินๆ แล้วคนเอเชียสองคนคือใส่เสื้อแดงมากนะคะพี่น้อง สิ ดูวิวสิ
อันใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย
อะไรอ่ะ
Chicken kebab
วิว ได้ซิมการ์ดแล้วเนอะ ฮะ เดี๋ยว activate คืนนี้เดี๋ยวทำให้